สวัสดีครับผม bentammada นะครับ วันนี้มารีวิวนะครับ เป็นงานสั่งตัดพิเศษนะฮะลูกค้าสั่งตัดเป็นเลนส์สองชั้นนะครับเลนส์ เค ที Multicoat Auto นะฮะ ในราคาโอนนะฮะเก้าร้อยเก้าสิบบาทนะฮะส่งฟรี ให้แล้วนะครับ ก็เลนส์สองชั้นก็ด้านบนเนี่ยครับจะมองเป็นปกตินะครับ เดินขับรถมองไกลนะครับ ส่วนด้านล่างตรงนี้นะครับ ลูกค้า สั่งเป็นสายตายาวบวก สองร้อยห้าสิบ นะครับ ไว้สำหรับอ่านหนังสือหรือดูโทรศัพท์นะฮะในมองใกล้นะครับ รุ่นนี้นะครับเป็นกรอบรุ่น T ศูนย์ เจ็ด นะครับ สี Rose Gold นะฮะรุ่นนี้กรอบสามารถบิดงอได้นะครับ แต่แต่คลิปนี้ไม่ได้ test ให้ดูนะ เพราะว่าลูกค้าสั่งแล้วเราเราจะไม่ test ให้ดูนะครับตัวนี้ โอเค เรามา test การออกแดดเปลี่ยนสีกันครับ เลนส์ออกแดดเปลี่ยนสีนะครับ เทาดำตามความเข้มของ ยู วี นะฮะ อยู่ในร่มก็ใสปกติแบบนี้ ก็สรุปกันก่อนอีกครั้งนะครับ ลูกค้าสั่งเป็นเลนส์ เค ที Multicoat Auto นะครับ เป็นเลนส์สองชั้น ก็จะหมดปัญหาในเรื่องของการใส่เข้าๆถอดๆเข้าๆออกไปนะฮะตรงนี้ ก็ลดลดการถือแว่นจากอันเดียวก็เป็น จากสองอันก็เป็นอันเดียวนะครับ ออกแดดแล้วก็เปลี่ยนสีนะฮะกรองแสงถนอมสายตาได้ดีนะครับ ตัวนี้ ก็เดี๋ยวเราไปดูกันนะครับว่ารุ่น T ศูนย์ เจ็ด นะครับ มีกรอบสีอะไรเพิ่มเติมกันบ้างครับ สีดำทองครับ สีเงินครับ สีดำเงินครับ โอเค ก็เป็นแนวทางนะครับสำหรับคนที่มีค่าสายตายาวเริ่มต้นนะครับ ก็แนะนำครับรุ่นนี้ โอเค ลาไปก่อนครับ สวัสดีครับ บ๊ายบาย